สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะคะ หรือว่าชาวราศีกุมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชม Diamond Magic Tarot คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำปีของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ประจำปี 2565 ซึ่งก็ครอบคลุมโดยรวมทั้งปีเลยนะคะ แต่ว่าในรายเดือนก็จะมีละเอียดลงไปอีกนะคะ ก็แต่ละเดือนเนี่ยมันอาจจะมีความขึ้นลง แต่โดยรวมอันนี้จะเป็นภาพโดยรวมทั้งหมดของชาวลัคนาราศีมังกร หรือเราชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมทุกๆท่านนะคะ ก็ขอเริ่มกันที่เรื่องของการงานให้ก่อนเนาะ ชาวราศีกุมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณบอกว่า ใน ปีนี้ค่ะ มันเป็นปีที่ตัวคุณเองอ่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะ จบปัญหาเก่าๆ พยายามเคลียร์งานเก่าๆ พยายามเคลียร์ในเรื่องของสิ่งที่มันค้างคา หรือโปรเจกต์เก่าๆ ที่มันมีปัญหาอยู่ คุณจะเคลียร์แล้วคุณจะปิดมันละ แล้วคุณจะเริ่มต้นงานใหม่ หรือบางคนก็ออกจากงานปีนี้นะ มีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่ของการงาน ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไปสู่งานที่ทำให้ตัวคุณเองมีความสุขมากกว่า หรือบางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจกิจการอะไรใหม่ๆก็ได้ มีความคิดมีไอเดียอะไรมากขึ้นในเรื่องของธุรกิจกิจการ หรือบางคนมีโอกาสที่จะโยกย้ายในเรื่องของบริษัท หรือว่าโยกย้ายในเรื่องของการงานธุรกิจของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการ คิดพัฒนาหรือว่ามีการโยกย้ายในเรื่องของธุรกิจไปทำที่ใหม่ที่มันดีขึ้น หรือมีการมองการไกลในเรื่องของธุรกิจได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของตัวตนของคุณนะ ส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องของเนื้องานของคุณ เนื้องานของคุณสิ่งที่คุณคิดจะทำอะค่ะ มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ แต่มันต้องใช้ระยะเวลานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นปีนี้ทั้งปีเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ มีคนมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ๆให้คุณ หรือว่าเป็นคน แนะนำธุรกิจดีๆให้คุณ แล้วตัวคุณเองเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาเนื้องาน หรือว่าชิ้นงานตัวนั้นว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหน คุณเองมีการลงมือทำ และสุดท้ายอะค่ะ สิ่งที่คุณหวังเอาไว้มันจะสำเร็จนะคะ ปีนี้เป็นปีที่คุณจะได้รับความสำเร็จ หรือว่าได้รับในเรื่องของโอกาสใหม่ๆ มีการต่อสู้ในเรื่องของเนื้องานสิ่งที่ทำอยู่ หรือว่าธุรกิจโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดหวังเอาไว้ค่ะ มันมีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จ บางคนก็ เรียกว่าเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆหรือบางคนไปรับงานฟรีแลนซ์เพิ่มก็ได้นะคุณเคลียร์งานเก่าๆที่บริษัทได้เสร็จอะคุณไปเริ่มต้นทำงานใหม่ๆมันก็จะทำได้แล้วก็ สำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะดูแล้วมันจะมีโอกาสที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆคุณอาจจะได้รับ หน้าที่การงานใหม่ๆก็ได้นะคะ ในตัวนี้นะคะต่อไปมันจะเป็นเรื่องของ เพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือว่าลูกน้องของคุณนะคะเขาเป็นคนที่ เรียกว่ามีความอดทนสูงอะเนาะคนพวกนี้คือทุกๆคนที่อยู่รอบข้างคุณเขาจะมีความอดทนสูงมีความถ้าเป็นลูกน้องคุณก็จะมีไอเดียที่ดีนะคะหรือว่าหัวหน้าเขาจะนำพาไปสู่ความสำเร็จให้กับคุณคือเขาจะมีการชี้แนะหรือว่าชวนคุณไปทำชักชวนคุณไปทำอะไรที่มันแปลกใหม่นะคะมีการที่จะต้องเข้าหาผู้ใหญ่นะในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ให้คุณเนี่ย เรียกว่าพยายามที่จะมีความอบอ้อมอารีพยายามที่จะ อ่อนน้อมถ่อมตนเนาะผู้ใหญ่พูดอะไรก็ให้เอออไปตามท่านหรือว่าถ้าไหนไม่ถูกให้ใช้คำพูดที่มันเบาลงอะค่ะซอฟต์ลงอย่าใช้คำพูดแรงกับผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าอาจจะมีปากเสียงได้ เดือนนี้คุณจะต้องปีนี้นะคะต้องขออภัยติดทำดวงเดือนด้วยนะคะก็ปีนี้นะคะเป็นปีที่คุณจะมีไอเดียความคิดการริเริ่มสร้างสรรค์ การอยู่กับคน ที่เป็นจำนวนมากค่ะคุณจะมีความอดทนมากขึ้นในการควบคุมอารมณ์ตัวเองบางคนปีที่แล้วอ่ะอาจจะอารมณ์ร้อนหรือว่ามีความหงุดหงิดใส่คนรอบข้างแต่ปีนี้เรื่องงานของคุณอ่ะถือว่าคุณจะมีความอดทนมากขึ้นกับคนรอบข้างคุณจะมีความเรียกว่ามีไอเดียสร้างสรรค์ในการคิดค้นเนื้องานแล้วก็ต่อสู้ในเรื่องของเนื้องานไปได้อย่างดีโดยที่คนที่เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ยเขาก็มีความยินดีกับคุณ นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ไพ่โดยรวมสรุปเนี่ย จะบอกว่าชาวลัคนาราศี ธนูเนาะเขาก็จะเป็นคนที่คอยช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาให้กับคุณคอย support ให้คุณ คุณจะมีงานที่มันเยอะขึ้นนะงานมันจะเข้ามาเยอะถาโถมคุณแหละแต่คุณทำได้คุณเหนื่อยไหมคุณเหนื่อยแต่คุณก็ทำได้แล้วคุณก็ไม่ได้แคร์คำพูดของคนที่เขาคอยนินทาหรือว่าคนคอยว่าร้ายคุณคุณจะมีอิสระมากขึ้นในการทำงานในเรื่องของธุรกิจหรือการงานก็แล้วแต่คุณจะสามารถที่จะนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายของคุณได้อย่างสำเร็จแล้วก็มีความราบรื่นนะคะแล้วก็บางคนอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจที่ว่าจะหมุนเงินทันไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีสภาพคล่องเข้ามาช่วยนะคะในเรื่องของการเงินบางคนทำงานเกี่ยวกับด้านค้าขาย เกี่ยวกับไปทางน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะตรงนี้ก็จะราบรื่นดีนะคะถ้าเป็นด้านชาวการประมงหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของ การต้องเดินทางไปติดต่อธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะมีความราบรื่นในด้านของการเดินทางนะคะต่อไปเป็นเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีกุมหรือชาวลัคนาราศีกุมประจำปี 2565 นะคะ ตัวตนของคุณบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะต้อง เรียกว่าตัดสินใจในการใช้เงินน่ะ คือเหมือนกับคุณมีปัญหาด้านการเงินอยู่นะ ขออนุญาตเปิดไพ่ครบก่อนนะคะ การเงินของคุณนะคะ เขาบอกว่าตัวตนของคุณคือคุณเองมี เรียกว่ามีแผนที่จะต้องนำเงินไปใช้ทำอะไรสักอย่าง ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยก็กลัวในเรื่องของการหมุนเงินไม่ทัน กลัวมีปัญหาในเรื่องของการเงิน บ้านครอบครัวของคุณช่วงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามา มีคนหยิบยืม มีคนยืมแล้วไม่คืน มีคนแบบเหมือนคอยจ้องที่จะขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทำให้ตัวคุณลำบากใจแล้วก็อึดอัดนะ บางคนยืมไปแล้วทวงไม่ได้ ขออะไรก็ ผัดไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาก็จะแบบเหมือนเป็นอย่างนี้แหละ วงจรเป็นวงจร แต่ขอให้คุณเนี่ยมีความอดทน แล้วก็มีความเรียกว่ามีความ ควบคุมอารมณ์ให้มันมากยิ่งขึ้นอ่ะ เดี๋ยวคุณก็จะได้คืนเนาะ ตรงนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการเงินตอนนี้มันมีเรียกว่าคุณมีโอกาสที่จะนำเงินไปใช้ทำอะไรหลายอย่างนะคะ ขอให้คุณตัดสินใจให้ดี มีการวางแผนให้มันดีนะคะ เพราะว่าไพ่บอกว่าการเก็บเงินของคุณในครั้งนี้มันจะเป็นเก็บเงินเพื่อไปทำอะไรสักอย่าง เป็นการเริ่มต้นใหม่ ขอให้คุณค่อยๆค่อยๆรวบรวมเงินนะคะ ที่คุณมีอยู่ แล้วก็บางคนอาจจะเอาไปลงทุนธุรกิจที่ใหม่ หรือไปลงทุนธุรกิจใหม่ๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ หรือบางคนทำงานประจำก็จะมีในเรื่องของปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเนาะ เหมือนมีคนมาขอหยิบขอยืม หรือมีคนมาคอยพยายามที่จะมาขอยืมเงินมาขอเงินคุณมาคอย discredit คุณในเรื่องการเงินนะคะ แต่ตัวคุณเองจะผ่านไปได้ แล้วก็ให้คุณเนี่ยพยายามวางแผนในเรื่องของการเงิน อาจจะเอาไปเก็บในที่ที่แบบ คุณคิดว่าตรงเนี้ยเอาไปออมทรัพย์ หรือว่าเอาไปเล่นหุ้น หรือเอาไปอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่ามันจะทำให้เพิ่มพูนในเรื่องของการเงินของคุณมากยิ่งขึ้นเข้ามานะคะ ในเรื่องของที่มาของเงินเนี่ยจะเป็นเรียกว่า บางคนทำในเรื่องของ หวยหรืออะไรก็ได้นะ คือถือว่าได้อยู่นะ บางคนก็เป็นด้านการเงินที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าบางคนไปเล่นหุ้นเล่นอะไรก็ทำได้ค่ะ การเงินของคุณมันจะมีเข้ามาจากด้านงานซะส่วนมากนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นบางคนมีการให้คนกู้ยืมเงินก็มีโอกาสที่จะได้ดอกเบี้ยจากตรงนั้นมา มันจะเป็นเงินที่ได้มาแบบความเสน่หาด้วยนะ มันมีโอกาสที่มีคนเข้ามาเสน่หาคุณเข้ามาชื่นชอบคุณหรือว่าเข้ามาคอย support คุณด้วยความเสน่หาหรืออะไรค่ะในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีกุมหรือชาวลัคนาราศีกุมคุณจะได้เงินจากการงานได้เงินจากการที่มีคนมาเสน่หาคุณคอย support คุณเรื่องการเงินเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณได้เงินแล้วก็ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเรื่องการเงินไปได้นะคะ ชาวราศีกุมทุกๆท่าน ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่ คนที่มีคู่แล้วนะ คือตัวตนของคุณบอกว่าช่วงนี้คุณมีปัญหาความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินซะส่วนมากนะคะ ทำให้ เรียกว่าการที่คุณจะแบบ จะไปคิดเรื่องคู่เรื่องอะไรมันเลยเป็นปัญหาของคุณมาก บางทีคุณมีการอึดอัด กับคู่ของคุณน่ะ ซึ่งคู่ของคุณเขาอาจจะเป็นพวกชาวราศี The Moon เนาะ The Moon ก็เป็นชาวราศีออก เป็นชาวราศีกุมก็ได้เนาะ หรือว่าเป็นชาวราศี พฤษภก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้นะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ เขาคนนั้นน่ะ คือมีโอกาสที่ว่าเขาคนนั้นน่ะค่ะ เขาจะแบบ เหมือนเป็นคนที่ เอื่อยเฉื่อย แล้วก็ไม่สนใจอะไรมากมายเนาะ เป็นคนที่ดูแบบว่าเหมือนมีความคิดของตัวเอง มีความ เรียบๆลึกล้ำของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย มีความลึกลับอะ คือออกแนวเป็นคนที่มีความลึกลับ เป็นคนชาวราศีมีนก็ได้นะ ส่วนมากรู้สึกว่าจะเป็นชาวราศีมีน ชาวราศี พิจิกนะคะ แล้วก็ ชาวราศีพฤษภ แล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าคนมีคู่อยู่ใน4ราศีนี้นะ ประมาณนั้นนะคะ เขาก็ เรียกว่าเขาเองตัวเขาเองอ่ะ มันจะมีความลึกลับกับคุณ แล้วก็มีความคอยช่วยเหลือคนอื่น มีความเห็นใจคนอื่นซะมากกว่า ทำให้ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกคุณเท่าไหร่ ตัวคุณเองจะอึดอัด แล้วก็รู้สึกแบบเหนื่อย เพราะว่าร่างกายตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามันท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีการพากันไปพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ มีการช่วยกันตัดสินใจแก้ปัญหา ตอนในช่วงต้นปีแรกอ่ะ มันอาจจะเป็นปัญหาที่แบบคุณไม่รู้จะแก้ยังไง มันเป็นปัญหาโลกแตกอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าคุณและเขาก็จะผ่านไปได้ แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาได้ด้วยดีนะคะ โดยที่ตรงเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเข้ามันเกี่ยวข้องกับปัญหาของชีวิตคู่ของคุณนะ ซึ่ง สิ่งที่คุณจะแก้ปัญหาได้คืออาจจะต้องให้ชาวราศีพฤษภหรือว่าคนที่มี สภาวะเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำของครอบครัวหรือว่าเป็นคุณพ่อก็ได้ค่ะ เป็นคุณพ่อของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ช่วยพูดนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันจะคลี่คลายลงมาแล้วมันจะหาจุดที่เรียกว่า จุดที่เรียกว่าจุดตรงกลางได้ระหว่างปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ย ตัวคุณเองและเขามันจะมุ่งในเรื่องของการหาเงินซะมากกว่าทำให้ ปัญหาครอบครัวมันเลยแบบคลุมเครือทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องอะไรเข้ามามันถาโถมไปหมดทำให้ตัวคุณและเขามันก็รู้สึกเหนื่อยเนาะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแล้วก็ ให้ระวังเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองหรือคนที่คุณรักอะมันจะมีปัญหาเข้ามาในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะให้พยายามเซฟพยายามที่จะ เรียกว่าคอยดูแลกันให้มากขึ้นบางคนบางทีเขาคนนั้นอาจจะแฟนของคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณอะแต่ว่าตัวคุณเองก็ พอรู้ก็เหมือนคอยมา support เขามากขึ้นชวนเขาไปเที่ยวไปพักผ่อนทำให้เขาคลายความเครียดลงในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มันมีอยู่มันก็แบบทำให้ดูแบบเหมือนจะแก้ไขได้สามารถที่จะแบบ ช่วยกันดูแล หัวใจจิตใจของครอบครัวของชีวิตคู่ไปได้ด้วยดีนะคะก็ชาวราศีกุม ในเดือนนี้ดูแล้วอ่ะในปีนี้ดูแล้วคือคุณเองกับแฟนเนี่ยจะต้องช่วยกัน รักษาแผลที่มันเกิดขึ้นรักษาปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยที่คุณก็สามารถผ่านไปได้นะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่คุณสองคนช่วยกันสร้างนะคะจะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งสร้างก็จะเป็นแบบการช่วยเหลือกันเนาะในเรื่องของการเงินนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่โสดนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง เหมือนชาวราศี มังกรเมื่อกี้เลยคือ มุ่งหาแต่เงิน <laughs> มุ่งหาแต่เงินมุ่งหาแต่ความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตนะคะ ชาวราศีกุมดูแล้วตัวคุณเนี่ยจะแบบ เหมือน มุ่งแต่งานแต่เงินจะไม่สนใจเรื่องความรักนะเนี่ยคนโสด งานอย่างเดียวเลยอะมีไอเดียโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยนะ ชาวราศีกุมคนโสดนะคะ คือไพ่ตัวตนของคุณบอกว่าคุณตั้งใจที่จะแบบหาเงินเนาะแล้วก็พยายามที่จะให้ตัวเองมีความสำเร็จเพื่อให้เขาคนนั้นที่คุณชอบหรือว่าคนที่คุณหมายปองไว้เนี่ยให้เขาหันกลับมาสนใจคุณให้แบบคุณมีค่าในสายตาเขาเพราะคุณอยากได้เขามากเลยหรือว่าเขาคนนั้นอาจจะอยากได้คุณมากเลยแต่เขาเห็นคุณแบบมัวแต่วุ่นวายกับเรื่องการหาเงินเรื่องการทำงานหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาคนนั้นก็คอยแอบมองคุณอยู่นะคอยมองคุณอยู่ไกลๆทั้งที่เขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณมากอะไรเงี้ยแต่เขาก็อาจจะแอบส่องเฟซแอบส่อง IG ของคุณก็ได้นะคะซึ่งตรงเนี้ย เขาก็ยังมีความสนใจในตัวคุณอยู่แล้วแต่ตัวคุณเองอาจจะมีการเพิกเฉยหรือว่าอาจจะมีการต่างคนต่างเพิกเฉยต่อกันแต่จริงๆก็คือลึกๆก็คือแอบสนใจยังคิดถึงกันอยู่นะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะไปได้ไกลแล้วอะไรเงี้ยแต่ตัวคุณเองก็ยังคิดถึงโหยหาเขาอยู่นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกของคุณและเขานะคือคุณกับเขาอ่ะมีความเรียกว่ามีความคิดที่มันตรงกันมีการขอร้อง อยากมีโอกาสร่วมกันอยากมีการแบบเรียกว่าอยากสานสัมพันธ์ต่อกันอยากสร้างบ้านอยาก กลับมามีชีวิตคู่ร่วมกันอาจจะมีการ เรียกว่าไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เขาคนนั้นกลับมาหรือว่าขอให้ ชีวิตคุณสองคุณและเขาเนี่ยขอให้คุณและเขาได้กลับมาใช้ชีวิตคู่กันหรือมีการโหยหาต่อกันโดยที่อยากที่จะขอแต่งงานก็ได้นะบางทีอาจจะเป็นการกระทันหันสิ่งที่คุณร้องขออาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะคะในเรื่องตรงนี้แต่ว่าดูแล้วคุณและเขาเนี่ยก็ยังมุ่งในเรื่องของงานปัญหาของคุณและเขาคือเป็นเรื่องของการ เรียกว่าต่างคนต่างทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะแบบเหมือนมาสานสัมพันธ์ต่อกันอะหรือบางคนอยู่ไกลกันมากทำให้ไม่มีโอกาสที่จะได้มาพบเจอกันสุดท้ายคุณและเขาอะค่ะก็สามารถที่จะ เรียกว่า สื่อกันด้วยใจข้างในอะเหมือนประมาณว่าใช้ใจสื่อกันเนาะแต่ว่าไม่มีการเปิดเผยนะคะมีการเป็นความลับที่อยู่ในใจที่แบบว่าตัวคุณและเขาก็ ต่างคนต่างทำงานไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักแต่สุดท้ายก็คือจริงๆคือลึกลึกๆแล้วคือสนใจเนาะ <laughs> ประมาณนั้นพูดวนไปวนมาแล้วนะค่ะก็โดยสรุปนะคะคุณและเขาก็จะพยายามที่จะ หาวิธีมาเจอกันจนได้นะคะคุณจะมีไอเดียใหม่ๆในเรื่องของการทำงานในการใช้ชีวิตของคุณน่ะคุณจะสร้างไอเดียสร้างตัวเองออกมาให้เป็นที่สนใจต่อเขาคุณจะพยายามหาวิธีที่จะทำให้เขากลับมาคบคุณให้ได้นะคะคนโสดก็มีโอกาสนะที่ จะมีโอกาสได้คนเก่าๆที่คุณเคยชอบหรือว่าคนที่คุณเคยรักเขาอาจจะกลับมาก็ได้หรือว่าตัวคุณเองอาจจะมีวิธีที่จะสามารถต่อสื่อสารเขาได้โดยคุณจะ ใช้กลยุทธ์ในตัวคุณเองใช้ความคิดของตัวคุณเองเพื่อที่จะติดต่อกับเขานะคะโดยรวมแล้วชาวราศีกุมเนาะก็ ถือว่าเป็นปีที่คุณเองก็ยังมีปัญหาเข้ามาให้วุ่นวายนิดหน่อยนะคะแต่ว่าเรื่องของปัญหาเรื่องความรักดูแล้วจะเป็นปัญหาที่แบบเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณนะชาวราศีกุมนะคะก็ขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายในปีนี้ไปได้นะคะในเรื่องของความรักในเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะขอให้คุณราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีให้ใช้สติในการ แก้ปัญหาต่างๆ ไพ่ไม่ได้กำหนดคุณนะคะ แต่ตัวคุณกำหนดตัวคุณเอง ขอให้คุณใช้สติในการแก้ไขปัญหาต่างๆ บางคนน่ะ ถ้าดูแล้วไม่สบายใจนะ ก็ไปดูคลิป ของคนอื่นหรืออะไรก็ได้เนาะ คือดูให้แบบตรงไหนที่ทำให้คุณสบายใจอ่ะ คุณทำ แต่ว่าให้เอาปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากไพ่ที่ทำนายไปเนี่ยนำไปเป็นแนวทางในการแก้ปัญหานะคะ อยากให้คุณใช้เป็นแนวทาง คือบางทีไพ่มันไม่ได้กำหนดคุณได้ทั้งชีวิตหรอก เพราะว่าแต่ละคนวันเดือนปีเกิดไม่เหมือนกัน บางคนเกิดปีนักษัตร แต่ละปีก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนดีก็คือดีไปเลย บางทีการทำนายไพ่ตรงนี้อาจจะไม่ตรงกับคุณในปีนี้ แต่ว่าในรายเดือนอาจจะตรงก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณนำแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่มันเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาสำหรับคุณน่ะ ขอให้คุณนำมันไปใช้นะคะ แล้วคุณก็จะผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี ขอบคุณชาวราศีกุมหรือชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Diamond Magic Tarot ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ